สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้จะเอาน้ำยา Ghost Handicraft Flavour กลิ่นตานีมาให้ดูกันนะครับ เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมน่าจะทำคลิปด้วยความยากลำบาก ที่สุดคลิปหนึ่งนะครับ เราน่าจะอีกหลายคลิปต่อมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าคนทำน้ำยาบ้านผีเนี่ยเขาเพิ่งเสียวันนี้นะครับ เอ่อ ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวแล้วก็ทุกคนในวงการด้วยนะครับ เอ่อ ผม ผมขโมยหน้าจอจากกลุ่มชนมาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าผิดกฎไหมนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปร่วมงานนะครับ อืม อ่ะ วันนี้ผมพูดอะไรไปบ้างแล้วเนี่ย อ่ะ มาดูขวดแพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ด้านนี้ก็จะเป็นซิลูเอตนะครับ มีผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นรูปต้นกล้วยนะครับ นี่ก็โลโก้เขานะครับ บอกกลิ่นนะครับ บอกแบรนด์แล้วก็บอกกลิ่นนะครับ นิกมีให้เลือกตามนี้นะครับ ส่วนขวดนี้เป็นนิกเก้านะครับผมเซตอะตอมไว้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น ให้ดูอะตอมที่ทำคลิปคลิปที่แล้วนะครับ ลืมให้ดูไฟนะครับ ว่าใช้ไฟประมาณไหน อันนี้ที่เซตไว้สำหรับกลิ่นเอลนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะใช้กับเลอซูเปอร์โซนิกนะครับ บิวเดิมกับเอลเลยครับ คือมันเซตไว้ก่อนแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นรูลม เอ่อ รูลมข้างเปิดข้างละรูนะครับ ข้างละหนึ่งมิลนะครับ เลอซูเปอร์โซนิกนะ เพราะว่าเป็นน้ำยานิกเก้านะครับ พอดีผมเซตอะตอมไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็คุยกับพี่ต่อแล้วก็อึ้งๆเลยว่าแบบ เฮ้ย ผมเพิ่ง คือผมเพิ่งแชทคุยกับคนทำบ้านผีเขาเมื่อวาน อ่า แล้วก็วันนี้พอดีผมวุ่นๆก็เลยยังไม่ได้คุยกัน มาเห็นข่าวก็แบบช็อก <laughs> ช็อก อึ้ง ตกใจ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ พูดอะไรไม่ถูก เอาเป็นว่ายังไงก็ตอนนี้ยังมีแบรนด์เขาอยู่ก็หามาลองนะครับ เพราะกลิ่นที่แบบสลับซับซ้อนแบบเจ้านี้นี่ผมว่า น่าจะหายากแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ ผมขอเปลี่ยนเปลี่ยน background หน่อยนะ ให้ดูสีน้ำยาไปแล้วนะครับ อาจจะมึนๆงงๆนิดนึงนะครับ กับคลิปนี้นะครับ คือคลิปอื่นๆของผมก็ค่อนข้างจะมึนๆงงๆอยู่แล้วนะ แต่มาเจอคลิปนี้เข้าไปนี่คือแบบผมก็แบบอึ้งๆเหมือนกัน เปิดขวดนะครับ อืม อืมอืมอืม อ๋อ หอมหอมหอม เดี๋ยวผมหยดก่อน โอ้โหย เลอะข้างหมดผมด้วยอ่ะ ผีหลอกวะเนี่ย ไม่นะ เยิ้มเลยแล้วหมดไม้ด้วยเด็ อืม ชิมเลย หวานน้อยมากนะครับ ผมได้กลิ่น คล้ายๆวานิลานะครับ คล้ายๆวานิลา custard เดี๋ยวผมอ่านโปรไฟล์ให้ดูก่อน โอ้มันมึนนะครับ แล้วทีนี้ก็จะแบบ <laughs> ปกติผมก็แบบข้ามขั้นตอนอยู่แล้วใช่ไหม พอมาเจอแบบเหตุการณ์อย่างนี้ก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่เลย เพราะผมยังค้างคลิป คือเขาส่งมาแปดกลิ่น แล้วขวดมันยับเยินมากๆเลยสองกลิ่น ผมก็แชทกับคนทำนะครับ ว่าเฮ้ยผมทำยังไงดีเนี่ย <laughs> ผมอยากจะให้มันออกมาดูดีนะครับ แล้วผมก็พอคิดได้แต่ผมยังไม่ได้ตอบเขาเลยว่าผมจะทำยังไง พอดีเมื่อวานแชทคุยกันเรื่องอื่นอยู่ ตานีกลิ่นที่หกนะครับ น้ำยาที่ใครหลายๆคนบอกว่ามันคือกลิ่นกล้วยหรือเปล่า หรือคล้ายๆแกนน่าจะเป็นหมายถึงแกรนนะครับ แกรนส์ คือผมถามไปแล้วแต่คนตะคนคนที่แบบคนทำเขายังไม่ได้ตอบนะครับ ว่าหมายถึงแกรนที่แบบ วานิลา custard สมัยก่อนหรือเปล่า ที่แบบฝาเหลืองๆนะครับ อ่ะ แต่ผมว่ามันคือตานีผีสาวแห่งบ้านผีตนหนึ่ง ที่จะทำให้ท่านสมาชิกได้ตะลึงมึนงง สยองสยิวกัน อ้อย ทุกทีผม <laughs> ผมอ่านโปรไฟล์เขาแล้วผมจะรู้สึกสนุกนะครับ จะรู้สึกฮาๆนะครับ แต่วันนี้มันไม่ฮาเหมือนทุกวันเลยนะครับ เอาเป็นว่ามาดูนะครับ อืม ใครไม่ได้ลองนี่ผมผมพูดเลยนะครับ ว่าแบบ คุณจะคาใจไปตลอดนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ยอมลอง โอ้ยแล้วนี่ผมผม burn กับ burn กับไฟที่จะใช้เลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ ค่าโอห์มที่ได้คือ ศูนย์จุดหกหก โอห์มนะครับ ไหนดูโวลต์หน่อยสิ โอเค ประมาณ สามจุดแปดสาม ประมาณนี้นะครับ ใช้กับ Drip Tip Hellfire เหมือนเดิมนะครับ คือตั้งใจจะใช้ Drip ตัวนี้ทำคลิปตลอด เพราะว่ามันล้างง่ายนะครับ Hellfire Whistle นะครับ ไทเทเนียมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอ้ ผมว่าใกล้เคียงกับเอลมากครับ ใกล้เคียงกันมากอะแต่ทำไมเอลผม เอลผมชิมเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ คือจริงๆเอลเนี่ยเป็น เป็นขนมนะครับ เออ แต่ผมว่าคลิปที่แล้วผมน่าจะชิม เอาแตะลิ้นเยอะไปหน่อยนะครับ คือกลิ่นกลิ่นที่เวฟออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ เดี๋ยว อ่ะ พอดีมีเอลอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อะตอมสองตัวนะ อะตอมเซตเดียวกันนะครับ เดี๋ยว ที่ทำคลิปที่แล้วนะครับ คือเลอซูเปอร์โซนิกบิวเดียวกันด้วยนะครับ ทั้งคู่นะ แต่ว่าแล้วก็ใช้ไฟเท่ากัน เดี๋ยวผมลองเทียบดูก่อนนะครับ ว่าว่าแบบ แต่ส่วนตัวตอนนี้ที่ที่รับรู้ได้นี่คือแบบใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวนะอืม เฮ้ย ทำไมมันได้ใกล้เคียงกันครับ ต่างกันหน่อยนะ นิดนึง ผมว่าเอลเนี่ยกลิ่นจะแหลมกว่านะ อีกทีนะครับ ตานีนะ ใกล้เคียงกันมากครับ แต่ตานีเนี่ยจะนัวกว่าหน่อยนะครับ โอ้โห ผมว่าตานี้นี่เหมือน Throat Hit เยอะกว่าเอลนะครับ อ่ะขอเอาเอลออกนะครับ แต่ขอให้เข้าใจนะครับว่าสองกลิ่นนี้นี่ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับ ผมขอลองตานีอีกหน่อย เออ คือ คือตอนแตะลิ้นชิมเนี่ยผม ผมว่าผมได้กลิ่นวานิลานะ แต่ตอนเวฟเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้กี่คำเนี่ย เพราะว่า ผมว่า Throat Hit เยอะกว่าเอลนะครับกล้วยเหรอ ผมว่าไม่กล้วยเท่าไหร่นะ ผมว่าไม่กล้วยเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าคือถ้าสังเกตนะครับ คือบ้านผีเนี่ย คือชื่อกลิ่นเนี่ยหัวกลิ่นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ที่แบบ เอ่อมาในแนวแบบผีผู้หญิงนะ ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ในในกลุ่มก็จะเป็นคอนเซปต์แบบ สาวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เอ วี ทั้งหลายแหล่นะแบบเออฮาๆกันไป ไม่รู้ว่า มันคงไม่มีใครแทนใครได้นะครับ เออก็ เขาน่าจะเกิดมาให้เราจำครับ ก็น่าจะเป็นตำนานกันไปนะครับงานนี้นะ คือใครที่มีก็แล้วมีโอกาสได้ลองผมว่าคุณโชคดีครับ คือ การจะหา ค่ายน้ำยาค่ายหนึ่งที่แบบ ทำอะไรได้แบบ แปลก ประหลาดพิสดาร <laughs> อะไรขนาดนี้นี่ผมว่า ไม่ใช่สิควรจะเป็นสลับซับซ้อนเออ ผมน่าจะใช้คำผิดขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่ผมพูดผิด อะไรผมขออโหสิกรรมด้วยนะครับอืมซีเรียสนะครับซีเรียสนะ อ้าย อืม ก็ยังรู้สึกว่าใกล้เคียงกับเอลฟ์นางพรายมากนะครับสำหรับตานีนะครับ อืม ผมพอเข้าใจแล้วครับทำไมทำไมถึงชื่อเอลฟ์ ผีฝรั่งนางฟ้าสิเป็นภูตเป็นนางฟ้านะ ของฝรั่ง อันนี้เป็นตานีของไทย ของไทยเนี่ยกลิ่นจะ นิกเข้มกว่าแน่นะสำหรับผมนะสำหรับนิกเก้าเลเวลเดียวกันเลยนะครับ แต่รู้สึก ตานีเนี่ยจะ Throat Hit เยอะกว่านะสำหรับผมนะครับตอนนี้นะที่ได้นะเยอะกว่าแน่นอน ทั้งๆที่ ทั้งๆที่นิกเลเวลเดียวกันเลยนะครับ แอบเสียใจนะครับที่คนทำไม่ได้ไม่ได้ดูคลิปคลิปนี้นะครับแต่ว่า คือทางคนทำได้เห็นปกก่อนหน้านี้แล้ว เอ่อผมส่งให้ดูผมจำไม่ได้น่าจะสี่ปกมั้งครับ สี่ปกหรือหกปกไม่แน่ใจที่ผมถ่ายปกไว้ก่อนแล้วนะครับ ผมก็ส่งให้เขาดูก่อนว่าเออเนี่ยผมทำปก คือ จริงๆแล้วถ้าถ้าลองย้อนๆดูอย่างที่เห็นนะครับ ปกสำหรับน้ำยาโดยทั่วไปผมก็จะทำเป็น background สีดำก็คือ แผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่ผมนี่แหละเออ แต่ไม่รู้เหมือนกันคือรอบนี้ผมรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเหมือนกันเกินไปด้วยละมั้งผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำปก คือผมเลยถ่ายปกไว้ก่อน <laughs> พอเขาส่งน้ำยามาถึงผมก็จะ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ถ่ายปก เอ่อ แล้วผมก็ส่งให้เขาดูคือแบบคลิปนี้ผมผมตั้งใจทำให้ background แตกต่างนะครับ กว่าคลิปอื่นๆสำหรับหมายถึงชุดที่เขาส่งมาเซตล่าสุดนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเซตสุดท้ายหรือเปล่า ยังไงเราต้องรอลุ้นกันนะครับว่าว่าทางทีมงานเขาจะว่ายังไงกันต่อ แต่คือเท่าที่ผมคุยกับพี่ต่อมาริสเนี่ยคืออ่าคนทำเขาเป็นคนเป็นคน test เอง เป็นคน คิว ซี เอง แล้วถ้าถ้าหัวกลิ่นมาแล้วเพี้ยน เขาก็เป็นคนเททิ้งเองเหมือนกัน ยังไงต้องรอดูนะครับว่าทีมงานจะว่ายังไงกันต่อ แต่คือมีมีกลิ่นที่เขา blend แล้วก็ steep ไว้อยู่นะครับณตอนนี้นะ ที่รอรอให้ครบวัน steep นะครับ ไม่รู้ว่าเอ่อจะจำหน่ายกลิ่นพวกกลิ่นใหม่ล่าสุดด้วยหรือเปล่า แล้วก็ทางแบรนด์จะไปทางไหนต่อเอ่อผมขอลองอีกหน่อยนะครับคนบางคนเกิดมาให้เราจำจริงๆครับ เขาทำน้ำยาได้ ผมว่าถ้าถ้าคุณมีโอกาสได้ดูรีวิว ไม่ว่าจากช่องผมหรือว่าช่องอื่นนะครับ คือน่าจะเป็น <laughs> รีวิวที่ไม่สามารถอธิบายกลิ่นน้ำยาได้แบบเคลียร์ที่สุดก็คือน้ำยาแบรนด์นี้นะครับ บ้านผีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตำนานหรือว่าจะยังไงต่อก็มารอลุ้นกัน ผมก็ลุ้นด้วยเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมลองน้ำยาของเขามาเนี่ย กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่สี่ทุกกลิ่นโอเคหมดเลยนะครับ อืม แต่สองกลิ่นเนี้ยสำหรับผมมาส่วนตัวผมผมว่าใกล้เคียงกันมาก แต่แต่คือตัวเนี้ยนิกจะถึงกว่านะ นิกจะถึงกว่าเอลนะครับ เอลนี่ผมว่า Throat Hit น้อยอะสำหรับนิกเก้านะครับเอ่อผมไม่รู้จะพูดอะไรละ ผมไปดีกว่า แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ผมจะรีบเคลียร์ให้เท่าที่ผมทำได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ